สถานกักกันอาคัมอยู่ในภาวะฉุกเฉิน เกิดการจลาจลของผู้ถูกกักกันในนั้น และเมื่อ 10 นาทีที่ผ่านมาเราได้รับข้อความจากเทปนี้
ไงล่ะก็แทมนี่โจ๊กเกอร์กำลังพูด <laughs> อาคัมตกเป็นของฉันแล้ว และในไม่ช้าฉันจะปล่อยความโกลาหลไปทั่วทุกซอกทุกมุมของก็อตแทมแต่เดี๋ยวก่อนเบิ่งตามามองที่ดาดฟ้า และดูการทำลายล้างครั้งสุดท้ายของฉัน กับไอ้ขังข่าวที่เป็นที่รักของพวกแก
ซึ่งเรากำลังบินอยู่รอบๆอาคาร แต่เดี๋ยวก่อนนั่นโจ๊กเกอร์กำลังออกมาแล้ว
ได้เวลามาสำเริงสำราญกันแล้วแบท มาทำให้พวกมันนอกมันเห็นกันหน่อยเซ่ กับการต่อสู้ของไอ้สองตัวประหลาดเอากันให้ถึงตายไปเลย อ่อนบอแบท และสำหรับค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกรรมการอันทรงเกียรติของพวกเรา โอ้ my god มานี่เลย เปลี่ยนร่างเลยสิแบทเปลี่ยนเลยฉันรู้นี่เป็นวิธีเดียวที่จัดการฉันได้ แกก็ต้องการมันใช่ไหมแบท
ไม่มีวันสลบ
ถึงขนาดฉีดยาพิษเข้าร่างเลยเหรอวะแบท ทุเรศว่ะ คืนนี้ฉันสนุกเป็นบ้าเลยมานี่เลยไอ้ตูด จะหนีไปไหน หาขี้แตกว่ะแต่แกก็มักจะแย่งความสุขของฉันไปและแกต้องรับผิดชอบสิ่งนี้